โอ้วันนี้เรามาเที่ยวถึงเมืองโคราชเลยนะครับ ก็ยัง มาเจออาจารย์หนุ่มอ้าวสวัสดีครับอาจารย์หนุ่มอาจารย์หนุ่มมาด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มมาทำไมครับวันนี้โคราช
อ๋อเออผม อ่าแจกพระแจกน้ำมนต์ไปเรื่อยแหละครับไปเนี่ยผมก็แจกไปเรื่อยของผมนะครับวันนี้ที่ตั้งใจมาก็จะมาหาพี่เอกสรพงษ์
ครับผม อ่าวัตถุประสงค์อะไรครับมาหาพี่เอก
ครับก็คือจะคุยเรื่องการทำน้ำมนต์ที่วัดวิหารเนี้ย
ครับผม ครับ
แล้วก็แจกให้ช่วยคนอีสาน
อ๋อแล้วเป็นไงครับเจอพี่เอกไหมครับ
ก็ตามที่เรา ก็ไม่ไม่เจอผมเจอโฆษกเขาเสียงเหมือนพี่เอกเลยผมก็นึกว่าใช่ เหมือนมากเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เจอเดี๋ยวเราไป ข้างในกันวิหารใหญ่แล้วก็ไปดูบ่อน้ำมนต์เดี๋ยวผมจะแตะโดดน้ำมนต์ในบ่อวิหารว่าเป็นพุทธคุณระดับไหน
ครับ
นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นระดับ A แล้วผมก็แนะนำให้มาได้เลย
โอเคครับ
ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ถึงเนี่ยก็ต้องประสานพี่เอกผมจะอาราธนาทำให้ช่วยครับ
โอเคครับครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูน้ำมนต์ข้างในเชิญอาจารย์เชิญเลยครับผม
ครับครับเชิญครับ ให้ได้ยินป่ะ
ตอนนี้อาจารย์ก็เข้ามาอธิษฐานนะครับ ก่อนพบสมเด็จโตนะครับ ว่างๆก็ชวนเพื่อนๆมา ได้นะครับที่สีคิ้วเนี่ยแค่นี้เอง สมเด็จอาจารย์โตองค์ที่ใหญ่สุดในโลกครับ
นะฮะ
วันนี้พุทธคุณสัญจรนะครับเราก็เชิญอาจารย์
ด้านขวา รอบๆปาก
หนุ่มมานะครับอาจารย์หนุ่มมาพอดีเลยครับอาจารย์หนุ่มครับ
อะไรก็เชิญนะครับมา
ลองตรวจสอบพุทธคุณหน่อยครับ
ได้ตามศรัทธานะครับ ส่วนด้านนี้ทำบุญถวายผ้าห่มมหาห่มผ้าไตร
รู้สึกห่วงใย
โอ้ห่วงใยนะครับศัพท์พวกเรารู้
เชิญนะครับมาทำบุญ
ก็
อาจารย์มาเจอพิธีกรนะครับที่โบสถ์นะครับอาจารย์ก็จะฝากน้ำมนต์ให้พี่เอกนะครับเพื่อรักษาสุขภาพนะครับ
อันนี้จะด้วย
ก็ยังไงก็จะถ่ายพุทธคุณจากน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์ที่อาจารย์ ทำออนไลน์แจกพวกเราทุกคนนะครับอาจารย์พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เชิญเลยครับ
เดี๋ยวเอาจิตมากลางฝ่ามือผมนะเอาความรู้สึกมาอยู่ตรงกลางฝ่ามือผม ไม่ใช่ เอาความรู้สึกอะสมาธิจิตอะไปอยู่ตรงจุดเนี้ยจุดที่ปะทะฝ่ามือผม ทำได้ไหมฮะ รู้สึกไหม
รู้สึกยังไงครับผม
ตุ๊บตุ๊บไหม
รู้สึกตึ๊บๆนะครับ
นี่ไม่ใช่น้ำธรรมดาปลูกเสกมาอย่างดีด้วยคาถาพระชินบัญชร
ครับผมฮะ
ผมนับถือสมเด็จโตมาก
ครับผม
โอ้ยสมเด็จวัดระฆังนี่ผมหาของแท้เจอเป็นร้อย นี่อะไรอยู่ในตัวพี่หลุดหมดนะของเขิงหุ้นใสอะไรที่ดีๆกันไร
อันนี้ช็อตที่สองนะครับก็จะทดสอบพุทธคุณด้วย
แต่ไม่พูดถึงคนอื่นพูดถึงคนอื่นหมดที่ผมเคยไปช่วย
<laughs> อะครับ
เดี๋ยวรู้พี่มีแต่บุญพี่ถึงรับได้
<laughs> โอเคอ่ะ อันนี้เป็น พุทธคุณจากสมเด็จนะครับอาจารย์จะถ่ายให้พี่พิธีกรนะครับประจำโบสถ์ใหญ่
เดี๋ยวลองเปลี่ยนมือดูมือผมชาแล้วด้านนี้มันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยนะ
ตื่นๆแล้วใช่ไหมฮะ
รู้สึกไหมครับ
โอเค
พี่ถ้าเจอพี่เอกรบกวนพี่หน่อยนะครับ
ฉบับเหมือนกันนะจ๊ะ
ชื่อสุราชครับ
สุราชครับเป็นอะไรครับ
ลงนามได้
เป็นเจ้าหน้าที่วิหารหลวงปู่โต
โอเคอาจารย์ครับ
ครับ
เออคุณสุราชที่เขาอยากรู้จักพุทธคุณจากน้ำมนต์ที่อาจารย์ให้
ใช่ใช่เพราะเราจะให้เขาอยู่แล้ว
เออให้อยู่แล้วโอเค
เจอใครเราก็แจกหมดนะทั้งพระทั้งน้ำมนต์แจกฟรีหมด
ครับผมเพราะว่าเอฟ ซี ให้มาแจกพระแจกน้ำมนต์นะครับเราก็ต้องแจกกันไปทั่วประเทศแหละครับ
แต่ผมวันนี้ผมเอออ่ะโอเค เดี๋ยวเอาความรู้สึกมาที่กลางฝ่ามือผม ความรู้สึกมาอยู่ตรงนี้ตรงกลางฝ่ามือผมถ้าไม่นิ่งจิตไม่นิ่งหลับตาพร้อมยังฮะพร้อมแล้วไปเดี๋ยวผมจะถ่ายให้
ขอกราบอาราธนาบุญกับคุณพี่เพียงเพ็ญนะคะเอกรัชดากรนะคะและครอบครัวท่านมีจิตศรัทธานะคะมาร่วมถวายที่ดินเพื่อสร้างฐานพระนอนแด่องค์สมเด็จโตจำนวนห้าร้อยตารางวาห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกับท่านเจ้าค่ะขอเป็นตัวแทนมอบสมเด็จนะคะ
รู้สึกไหม รู้สึกอะไรตุ๊บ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 ไหม รู้สึกอยู่แบบไหนวะ
ขององค์สมเด็จโตให้กับคุณพี่หนึ่งองค์
วูบวูบ
วูบวูบวับวับ
นะคะ
อ่านี่แหละ
อืม
บารมีที่บารมีธรรมของบารมีที่ของเจ้าคุณสมเด็จโต
พลังพุทธคุณ มั่นใจได้เลยเอาไปจ่อผ้าให้ลูกหลานใส่
อนุโมทนาพรให้กับท่านพร้อมครอบครัว
ฉีดในพระนะ
โอ
นะคะ
แล้วจะปลอดภัย
เคนะครับ
เอกรัช
จากคน
ครับผม
ดากร
อาจารย์ก็ได้เสร็จภารกิจมานมัสการนะครับแล้วก็ตรวจดูพุทธคุณสัญจรนะครับที่เคยทำไว้กับ
ครับ
รายการฟ้าดินดำในรายการทัวร์ตลอดนอนรถนะครับ
ครับ
ตอนนี้อาจารย์เข้าไปข้างในมีอะไรเพิ่มเติมให้สมาชิกไหมครับอาจารย์
ก็ เสียดายมากคือมาแล้วไม่เจอพี่เอกสรพงษ์ท่าน สุขภาพไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่เลยไม่ออกรับแขกก็เลยฝากน้ำมนต์ไว้ให้ช่วยเหลือท่าน ครับพอไปในวิหารก็
ค่ะ
ที่บอกห่วงใยอ่ะ
ทุกท่าน
ผมก็เลยไป จานอัญเชิญตราพระอริยทรัพย์ใส่สมเด็จโตองค์เล็กไว้เพื่อจะ
บรรยากาศ นะคะ
เรียกทรัพย์มาเกื้อหนุนวิหารแห่งนี้ให้บารมีสมเด็จโตท่านขจรไกลเจริญยิ่งกว่านี้นะครับโดยที่เราก็ช่วยคงช่วยได้แค่นี้แหละครับ
ครับผมขอบคุณมากอาจารย์แล้วจะได้พี่น้องจะได้มาวิหารเยอะๆนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากอาจารย์สวัสดีครับ